DJ อยากแชร์กับจิตรภณุ ภูมิฉัฏฐ์มงคล
อย่างที่บอกกันนะครับคุณผู้ฟังเกริ่นกันไปเมื่อท้ายชั่วโมงที่แล้วนะครับวันนี้เราจะมาคุยกับอาจารย์ท่านหนึ่งนะคุณผู้ฟังครับซึ่งถือว่าเป็นความภูมิใจของเราเหมือนกันนะที่มีคนไทยเนี่ยไปสำรวจในพื้นที่ของขั้วโลกใต้นะครับผมแล้วก็ตอนนี้อาจารย์กลับมาแล้วนะแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับทั้งเรื่องของภาวะโลกร้อนไมโครพลาสติกที่อาจจะเป็นประเด็นข่าวกันหรือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจกันแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดรายละเอียดทั้งหมดแล้วก็คุยรายละเอียดทั้งหมดกันนะครับในช่วงนี้ตอนนี้ไลฟ์กันอยู่แล้วนะครับทุกช่องทางของ FM91 Trafficpro นะครับฝากคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะฮะที่รับชมกันอยู่นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับหรือว่ามีอะไรอยากจะคอมเมนต์นะสอบถามหรือให้กำลังใจนะครับอาจารย์นี่ก็คอมเมนต์มาใต้ไลฟ์ที่ชมอยู่ได้เลยในช่วงนี้นะครับผมเราไลฟ์กันแล้วในช่วง DJ อยากแชร์นะครับงั้นเดี๋ยวไปคุยกับอาจารย์กันเลยนะครับพาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะฮะไปพูดคุยกับศาสตราจารย์ดร.สุชนา ชวนิชย์นะครับท่านเป็นอาจารย์ภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเลคณะวิทยาศาสตร์และรองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยทรัพยากรทางน้ำจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ ฟังเสียงอาจารย์อ่อนหวานแบบนี้อาจารย์ไปสำรวจไกลขนาดนั้นเหนื่อยไหมครับอาจารย์เหนื่อยไหม
ก็ จริงๆเพิ่งกลับมาเมื่อเช้านี้เองค่ะ ตอนแรกนึกว่าจะ delay แล้วค่ะ
อุ้ย
เพราะว่ามันมีลมพัดแรงมากที่แอนตาร์กติกอะนะคะ แล้วเครื่องบินออกไม่ได้ แล้วก็เลยคิดว่าโอ๊ยตายแล้วถ้าออกไม่ได้อีกนี่สงสัยกลับมาเมืองไทย delay แน่ๆเลย แต่ผลสุดท้ายก็กลับมาแล้วค่ะ
ได้ยินข่าวว่าที่ขั้วโลกใต้ลมเขาจะพัดแรงตลอดเวลาเลยเหรอครับอาจารย์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้
คืออย่างตัวเปิ้ลเองไปเนี่ยเชื่อไหมคะลมพัดแรงขนาดที่ตัวเราเกือบปลิวเลยนะคะ
ครับ นั่นสิครับ
นี่เรื่องจริงเลยบางคนบอกว่าเอ้ยจริงเหรอโอ้ยลมพัดแรงแล้วทำให้ตัวปลิวได้เหรอแต่ที่ขั้วโลกใต้ที่แอนตาร์กติกนี่ลมมันพัดแรงมากจริงๆอะนะคะ
อืม ใช่ใช่ผมก็เคยเห็นแต่ในสารคดีครับผมยังไม่ ผมว่ายากคนที่จะไปสำรวจได้แบบอาจารย์นะครับเดี๋ยวคงต้องมาคุยกันหน่อยนะอาจารย์ว่าที่มาที่ไปของการไปสำรวจครั้งนี้นี่เป็นยังไงบ้างครับผม
ค่ะจริงๆการสำรวจครั้งนี้นะคะอยู่ภายใต้โครงการขั้วโลกตามพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะซึ่งจริงโครงการเนี้ยเรามีการส่งนักวิจัยไทยเนี่ยไปร่วมสำรวจกับประเทศจีนเนี่ยนะคะ
ครับ
มา 11 ปีแล้วอะค่ะตัวเปิ้ลเองเนี่ยไปเมื่อ 11 ปีที่แล้วนะคะแล้วก็ได้มา
ครับ
ปีนี้ก็เป็นครั้งที่2ที่ไปแต่ว่าปีก่อนๆเนี่ยก็จะมีการส่งนักวิจัยไทยท่านอื่นไปอะนะคะแต่ปีนี้นี่เราจะเป็นปีที่พิเศษนะคะ
อ๋อ ครับ
ส่งไปทั้งหมด4คนด้วยกันแล้วหนึ่งในนั้นก็เป็นเปิ้ลนะคะ
ครับหมายถึงว่าอาจารย์เปิ้ลก็ไปสองครั้งเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะไป2ครั้งแต่จริงๆถ้ารวมทั้งหมดแล้วเนี่ยเปิ้ลไปแอนตาร์กติกหรือขั้วโลกใต้เนี่ย3ครั้งแล้วค่ะปีนี้เป็น
อ๋อ
ครั้งที่3ค่ะ
ครับไปสำรวจนี่แหละใช่ไหมครับ
โทษทีนะคะอะไรนะคะ
หมายถึงว่าไปทำการสำรวจแล้วก็วิจัยนี่แหละใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะครั้งแรกสุดเลยนะคะไปเมื่อปี
อืม
2552 อะนะคะอันนั้นที่ไปสำรวจกับประเทศญี่ปุ่นนะคะ
ครับ ครับ
เดินทางด้วยเรือตัดน้ำแข็งส่วนครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยครั้งที่สองก็ปีเมื่อ 11 ปีที่แล้ว 2557 นะคะแล้วก็ปีนี้ 2568ก็ไปกับประเทศจีนนะคะ
ครับ 68 ครับ อ๋อ
2 ปีหลังเนี่ยไปง่ายหน่อยค่ะก็คือไปโดยเครื่องบินนะคะใช่ค่ะ
ฮะ นั่งเครื่อง <laughs>
ปีแรกนั่นนะโอไปเดินทางด้วยเรือนี่1 เดือนเลยนะคะแล้วก็ไปอยู่ที่นั่น2
คุณนั่นสิ
เดือนแล้วก็กลับมาอีก1 เดือนก็ได้เหมือนกันค่ะลางานไปยาวเลยค่ะ
ครับผม เดี๋ยวก่อนจะไปถามคำถามเรื่องอื่นผมขออนุญาตถามอาจารย์นิดนึงผมเคยเห็นในสารคดีที่เป็นเรือตัดน้ำแข็งแล้วก็ค่อยๆเข้าไปเข้าไปแบบนั้นน่ะมันเวลาตัดน้ำแข็งมันกระเทือนไหมฮะอาจารย์แบบเรือโคลงเคงโคลงเคงอย่างเงี้ยผมอยากรู้จังเลย
ค่ะ คือมันคือเหมือนกับชน
ครับ
น้ำแข็งมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นก็เราก็จะรู้สึกว่าเดี๋ยวเรือถอยหน้าถอยหลังถอยหน้าถอยหลังแต่ว่าถ้าเรือตัดน้ำแข็ง
ครับ อ๋อ
ที่ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาช่วยนะคะเขาก็จะมีการถ้าจะเห็นนะคะเวลาตอนเขาตัดน้ำแข็งเขาก็จะมีการปล่อยน้ำมาด้วย
ฮะฮะ ครับ
ซึ่งน้ำมันจะช่วยทำให้น้ำแข็งมันละลาย
เร็วขึ้น
มันเร็วขึ้นแล้วตัดน้ำแข็งได้ง่ายขึ้นนะคะ
อืม ครับผมนะฮะการเดินทางไปที่ขั้วโลกใต้ในครั้งนี้ถามตรงๆนะครับว่าเราเข้าไปในพื้นที่ยังไงยากไหมไอ้ที่นั่งเรือไปเนี่ยผมว่าก็ยากแน่นอนแหละเพราะเป็นเดือนใช่ไหม
ค่ะ
ส่วนเฮลิคอปเตอร์หรือว่าเครื่องบินนะฮะอาจารย์
อันนี้เป็นเครื่องบินน่ะนะคะ
เป็นเครื่องบินใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะคือมันมีอยู่สองสามแบบของเครื่องบินนะคะเป็นเฮลิคอปเตอร์ก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นอย่างเครื่องบินอันนี้ก็เป็นเครื่องบินลำเล็กอะค่ะเช่าเหมาลำที่เข้าไป
อ๋อ ครับครับ ครับครับ อ๋อ
ในพื้นที่แต่จริงๆเนี่ยการที่เราจะไป ด้วยวิธีไหนมันขึ้นอยู่กับสถานีวิจัยที่เราจะไปด้วยนะคะอย่างคราวนี้เนี่ยไปกับของจีนเนี่ยจีนเขามีสถานีวิจัยที่อยู่ตรงที่เราเรียกว่าเป็นคาบสมุทรแอนตาร์กติกซึ่งมันเข้าไปได้ง่ายในขณะที่ปีแรกที่เปิ้ลไปเนี่ยไปกับญี่ปุ่น
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
ซึ่งสถานีวิจัยนู่นเขาเข้าไปในอยู่ในต
ลึกหน่อัย
วทวีปเลยใช่ค่ะเครื่องบินบินไปไม่ถึงค่ะน้ำมันไม่พอแล้วมันไม่มีรันเวย์ด้วย
อ๋อครับ อือฮึ
มันก็ทำให้ต้องเดินทางด้วยเรืออย่างเดียวนะคะ
เข้าใจครับนะฮะทีนี้เนี่ยอาจารย์เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหมครับ ในภาวะอากาศที่มันเกิดขึ้นแบบนี้กับขั้วโลกใต้แล้วมันกระทบยังไงกับเราบ้างอาจารย์พูดถึงภาพรวมๆให้ฟังก่อนฮะ
ค่ะเอาพูดถึงในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะนะคะคือจริงๆที่เปิ้ลไปปีเนี้ยมันเมื่อเทียบกับ11ปีที่แล้วเนี่ยเปิ้ลตกใจเลยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
อย่างแรกเนี่ยก็คือพอลงไปปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดไม่บอกว่าเรามาอยู่ที่แอนตาร์กติกนี่ไม่มีใครเชื่อเลยนะคะ เพราะว่าหาน้ำแข็งหาหิมะเนี่ย เจอเนี่ยน้อยมากๆเลยอะนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ตอนแรกเปิ้ลบอกเอ๊ะ
ครับ
ทำไมมันถึงแบบละลายไปเร็วอย่างนั้น แต่จริงๆนะคะ ตอนที่เปิ้ลอยู่ในช่วง3อาทิตย์อะนะคะ
ครับ
มันมีหิมะตกนะคะ แต่พอหิมะตกลงถึงพื้นเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย มันละลายเลย อันนี้แสดงให้เห็นเลยว่าอุณหภูมิเนี่ยมันหนาวไม่พอ หิมะตกก็จริง แต่พอถึงพื้นปุ๊บละลาย ช่วง 2-3 วันสุดท้ายก่อนที่เปิ้ลจะออกเนี่ยค่ะ
ครับ
มันยังดีหน่อยตกปุ๊บมันยังอยู่ที่พื้น แต่พอคืนเดียวให้หลังปุ๊บนะคะ1คืนผ่านไปปุ๊บมันละลายกลับไปเลย
ครับ อืม อืม
อันนี้แสดงให้เห็นเลยว่าอุณหภูมิที่ขั้วโลกใต้เนี่ย
ครับ
มันอุ่นขึ้นนะคะ มันเลยทำให้น้ำแข็งหรือว่าหิมะพอมันตกลงมาที่พื้นมันไม่สามารถสะสมได้มันก็
ครับ อืม
ละลายเป็นน้ำเลยค่ะ
ครับครับซึ่งอุณหภูมิที่มันสูงขึ้นเนี่ยมันเกิดจากภาวะโลกร้อนที่เราพูดถึงกันอยู่ทุกวันนี้ถูกต้องไหมครับอาจารย์
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ แต่หลายคนบอกว่าอ้าวแล้วทำไมต้องไปนักวิทยาศาสตร์ต้องไปศึกษาที่ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ด้วย
ครับครับ
จริงๆแล้วเนี่ย หลายคนอาจจะไม่ได้คิดนะคะ ว่าการที่เราปล่อยก๊าซเรือนกระจก คือก๊าซเรือนกระจกมันก็เป็นก๊าซที่ทำให้เกิดโลกร้อนใช่ไหมคะก๊าซเรือนกระจกอย่างเช่นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ต่างๆที่เราปล่อยไปเนี่ย
ครับ ใช่ ครับ
ถามว่าเวลาเราอยู่ประเทศไทยเราปล่อยขึ้นไปเนี่ยมันจะอยู่แค่ประเทศไทยหรือเปล่า
ครับ
จริงๆก๊าซพวกนั้นมันไม่ได้อยู่แค่ประเทศไทยนะคะเนื่องมาจากโลกเราหมุนอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ลมพัด
ครับ
เพราะฉะนั้นผลสุดท้ายเนี่ยก๊าซเรือนกระจกหรือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราปล่อยไปเนี่ยมันก็จะไปสะสมอยู่ที่ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราถึงเรียกขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้เปรียบเสมือนภาชนะรองรับของเสียของโลก
ครับ
นั้นเนี่ยจะเห็นว่าเวลาเราไปวัดจริงๆเนี่ยที่ขั้วโลกใต้เนี่ย
ครับ
ก๊าซเรือนกระจกเนี่ยมันจะสูงสูงมากเลย
อืม
มันก็เลยทำให้มันเลยเป็นเหมือนกับปราการด่านแรกเลยนะคะที่จะบอกเราได้ว่าโลกของเราเนี่ยเป็นอย่างไร
ครับ
แล้วก็จริงๆด้วย เพราะมันมีการสะสมอย่างมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเกิดในเรื่องของอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงเนี่ยไปเนี่ยเราก็จะเห็น
ครับ
การเปลี่ยนแปลงที่ขั้วโลกใต้เนี่ยหรือขั้วโลกเหนือก่อนที่อื่นๆนะคะ
ครับ อืมอาจจะด้วยเป็นเพราะว่าเขาปกคลุมด้วยน้ำแข็งเยอะการละลายมันจะเห็นได้ชัดอย่างนี้ไหมอาจารย์แบบนี้ด้วยไหม
ใช่ค่ะส่วนหนึ่งค่ะกับอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเพราะว่ามันมีการสะสม
อืม ครับ
ก๊าซเรือนกระจกที่นั่นเนี่ยเยอะเยอะกว่าที่อื่นอย่างของประเทศไทยที่เปิ้ลได้เรียนเบื้องต้นนะคะก็คือพอเราปล่อยไปปุ๊บเนี่ยถ้าเราลองไปวัดจริงๆเนี่ยมันจะมี
อ๋อ ครับ
ในเรื่องของก๊าซเรือนกระจกอ่ะ
ครับ
มันแปรปรวนพอสมควรเพราะว่ามันเนื่องจากโลกหมุนแล้วก็ลมพัด
ครับ
มันก็เลยไม่ได้แบบว่าสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
อ๋อ
แต่ผลสุดท้ายมันไปเห็นที่ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้เพราะมันไปสะสมที่นั่นเต็มๆเลยนะคะ
ครับอันนี้ผมว่ายืนยันได้เพราะว่าอาจารย์นี่ไปมา3ครั้งแล้วนะครับแล้วก็ได้เห็นภาพว่าเออครั้งที่1เป็นยังไงครั้งที่2เป็นยังไงครั้งที่3เป็นยังไงแสดงว่าน้ำแข็งมันละลายไป
ค่ะ
เรื่อยๆมากกว่าเดิมอย่างนี้ผมถามก็ถามแบบง่ายๆเลยนะครับอาจารย์ว่ามันจะละลายไปขนาดไหนอ่ะหมดไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่ คือถ้าหมดเนี่ยเรา
ไม่เหลือ
เราได้รับผลกระทบ
ครับ
แน่ๆถึงแม้ว่ามันจะละลายไม่หมด
ครับ
ตอนนี้จริงๆเราก็เริ่มเห็นผลกระทบแล้วอะนะคะบางคนอาจจะไม่ได้สังเกตแต่จริงๆแล้วเนี่ยบอกว่าการละลายของน้ำแข็งเนี่ย
ครับ ครับ
อย่างแรกเลยที่เราจะเห็นก็คือมันจะทำให้ระดับน้ำทะเลเนี่ยสูงขึ้นกว่าเดิม
อืม
เพราะว่าน้ำแข็งมันเป็นน้ำแข็งก้อนใหญ่ใช่ไหมคะมันละลายปุ๊บมันก็ทำให้ระดับน้ำทะเลเนี่ยสูงขึ้นกว่าเดิม
ครับ ครับ
คราวนี้เนี่ยเรามาฟังเนี่ยค่ะนักวิทยาศาสตร์นะคะก็ทำนายไว้ว่าถ้าน้ำแข็งที่ขั้วโลกใต้เนี่ยละลายหมดแล้วถ้าเกิดละลายหมดแล้วจริงๆแล้วเนี่ย มันจะทำให้ระดับน้ำทะเลทั่วโลกเลยนะคะ
ครับ
สูงขึ้นกว่าเดิมเนี่ย50เมตร
อืม
สูงขึ้นกว่าเดิม50เมตรเนี่ยเปรียบเทียบนี่ก็เท่ากับความสูงของอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิบ้านเรานะคะ
ครับผม
ถ้าสูงขนาดนั้นเนี่ยเราก็ต้องรีบไปหาพื้นที่อยู่ที่บนภูเขาได้แล้วนะคะ
ครับ
แต่ว่า เปิ้ลคิดว่า มันคงไม
ไม่ถึงขนาดนั้น
่เร็วอย่างนั้นนะคะแต่ว่าเราก็ชะล่าใจไม่ได้นะคะแต่ว่าอันนี้แหละมันเลยเป็นเหตุผลว่า
ครับครับ อา
จริงๆแล้วน่ะถ้าเกิดน้ำแข็งที่ขั้วโลกใต้หรือขั้วโลกเหนือละลายแล้วเนี่ยมันมีผลกระทบกับเราที่ประเทศไทยอ่ะด้วยอะค่ะเพราะว่าระดับน้ำทะเลมันจะสูงขึ้นทั่วโลก
ครับ ใช่ครับครับ
นะคะ แล้วก็พอสูงขึ้นทั่วโลกสิ่งที่ตามมาก็คือมันจะเกิดทำให้เราน้ำท่วมมากขึ้น
ครับ
นะคะ
ครับ
เกิดการกัดเซาะชายฝั่งมากขึ้นซึ่งเราก็เริ่มเห็นแล้วในประเทศไทยใช่ไหมคะ
ครับ ครับอืมอันนี้คือสิ่งที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนที่มันเกิดขึ้นกับประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
มันก็จะมีคนคิดแบบนี้เหมือนกันนะอาจารย์ว่าเฮ้ยน้ำท่วมก็ท่วมทุกปีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับคือมันจะรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิมขนาดไหนอย่างล่าสุดที่เชียงใหม่อะหลายคนบอกว่านี่ไม่เคยเห็นน้ำท่วมเชียงใหม่เลยแบบนี้โอ้โหนี่เห็นไหมท่วมแล้วขนาดนั้นไหมอาจารย์ช่วยอธิบายเขาเรียกว่าอะไรครับคือที่อาจารย์บอกว่าน้ำก็จะท่วมใช่ไหมมีการกัดเซาะเพิ่มมากขึ้นแต่มันจะมีความรุนแรงเหมือนกับที่เราเคยเห็นมาหรือว่ามากกว่าขนาดใหญ่ยังไงอธิบายเป็นภาพให้เราได้ฟังหน่อยสิครับ
จริงๆเมื่อพูดถึงภาพรวมนะคะสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงหรือโลกร้อนเนี่ยมันจะทำให้เกิด
ครับ
สภาพภูมิอากาศที่มันสุดโต่ง
ครับ
หนาวก็หนาวสุดโต่งร้อนก็ร้อนสุดโต่งฝนตกก็ฝนตกหนัก
ครับ
แต่เมื่อประกอบกับการที่น้ำแข็งที่ขั้วโลกละลายด้วยแล้วมันก็ยิ่งทำให้มันสุดโต่งใหญ่ยกตัวอย่างบอกว่าโอ้น้ำท่วมทุกปีใช่
ครับครับ อา
เพราะว่าโอ้ฝนมันก็ตกหนักมากใช่ไหมคะแต่คราวนี้ถ้าเกิดน้ำแข็งละลาย
ครับ อือฮึ
ระดับน้ำทะเลเนี่ยสูงขึ้นกว่าเดิมมันก็ยิ่งหนุน
อือฮึ
น้ำให้มันเข้ามามากขึ้นมันก็ยิ่งทำให้ระดับน้ำอะค่ะแทนที่จะน้ำจะท่วมแค่นี้มันก็ยิ่งทำให้น้ำเนี่ยระดับน้ำมันสูงขึ้นแล้วก็ท่วมมากขึ้นพอจะเห็นภาพใช่ไหมคะคือมันทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันสุดโต่งเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ครับ นึกภาพออก คือเอาสมมุติง่ายๆดีกว่าบ้านคุณอะน้ำท่วมทุกปีปีนี้สมมติว่าเฮ้ยมันมีผลกระทบว่าโลกร้อนแล้วมันจะทำให้ระดับน้ำสูงขึ้นอะเพราะว่าถ้า น้ำเมื่อก่อนท่วมสัก10 เซนแล้วถ้ามันท่วมมาอีกแบบอีก1 เมตรอะไรเงี้ยคุณคิดถึงความเสียหายที่มันจะเกิดขึ้นกันแล้วกันเนาะใช่ไหมครับอืม
ใช่ใช่ค่ะถูกต้องค่ะแต่คราวนี้เนี่ยบางคนบอกว่าอุ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็นเพราะว่าจริงๆตอนนี้ท่านดูดีนะคะ
ครับครับ
ระดับน้ำมันสูงขึ้นทุกปีนะคะปีหนึ่งประมาณ
ครับ
2-3 มิลลิเมตร 2-3 มิลลิเมตรเนี่ยดูเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไร
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะแต่ลองถ้าคูณ10 ปีเข้าไปมันก็3 เซน3 เซนอ่ะเยอะนะมันทำให้น้ำมันสามารถที่จะเข้าบ้านเราได้อีก
อือฮึ ใช่ครับผม
นะคะ
นะคือมันขึ้นมาเสร็จปุ๊บมันไม่ได้ลงนะมันก็รักษาระดับเฉลี่ยตรงนั้นมันตลอดใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ ใช่ถูกต้องเลยค่ะ
เออนั่นแหละ นะ นอกเหนือจาก น้ำแข็งที่แบบละลายแล้วเนี่ยนะครับนอกเหนือจากแบบ ภาวะโลกร้อนมันมีสาเหตุมาจากอย่างอื่นบ้างไหมครับอาจารย์
ในเรื่องของน้ำแข็งละลายใช่ไหมคะ
ครับครับ
ค่ะจริงๆสาเหตุหลักๆก็คือในเรื่องของอุณหภูมิที่สูงขึ้นกว่าเดิมโลกร้อนเนี่ยค่ะที่ทำให้น้ำแข็งละลายนะคะ
ครับ ครับ
ส่วนสาเหตุอื่นรองๆเนี่ยที่มัน อาจจะไม่ได้ทำให้น้ำแข็งละลายแต่มันทำให้ อากาศบริเวณที่ขั้วโลกใต้ซึ่งถือว่าเป็นที่ที่บริสุทธิ์ที่สุดของโลกเลยตอนนี้ไม่ค่อยบริสุทธิ์แล้วนะคะ
ครับ
มันก็จะคือมีในเรื่องของมลพิษ
ฮะ
มลพิษทางอากาศที่ไปตกไปสะสมอยู่ที่บริเวณนั้น
ครับ
หรือที่ เราพูดถึงกันเยอะๆอย่างเรื่องขยะ นะคะมันไม่ใช่แค่มลพิษอากาศเท่านั้นที่ไปถึงที่ขั้วโลกใต้ตอนนี้นะคะอย่างขยะเนี่ยค่ะที่เราทิ้งเนี่ยค่ะ
ครับ อือฮึ
ตามทวีปต่างๆผลสุดท้ายเนี่ยมันก็ไปตกที่ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าผ่านการที่ว่าตกลงในทะเลแล้วก็เนื่องมาจากโลกหมุนแล้วก็มีกระแสน้ำพัด
อ๋อ ครับ มันก็พัดไป
ผลสุดท้ายมันก็ไปพัดตกตรงนั้นเหมือนกันเพราะฉะนั้น
ครับ
ตอนนี้จริงๆที่ทวีปแอนตาร์กติกนี่น่าสงสารมากๆเลยนะคะมันเป็นภาชนะรองรับของเสียทั้งอากาศกับทั้งที่ทางทะเลใช่ค่ะ
ครับครับ <chuckles> ขยะด้วย ครับผมเห็นภาพที่อาจารย์ถ่ายมาขยะเขาจะอยู่ตรงไหนขออนุญาตยกมือถามนะคือขยะมันพัดไปมันจะไปเกยตื้นอย่างนี้ไหมฮะเหมือนที่เราเคยเห็นในแบบชายหาดทั่วไปไหมฮะหรือว่ามัน
ค่ะ
จะพัดขึ้นไปถึงหิมะข้างบนเลยอะไรอย่างเงี้ยผมไม่แน่ใจ
อ๋อ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นขยะขนาดใหญ่
ครับครับ
นะคะ ที่อย่างต้นไปครั้งล่าสุดจะเห็นเลยค่ะมันก็ไปตกเกยตื้นเหมือนตามชายหาดเวลาเดินไปตามชายหาดแต่สิ่งหนึ่งที่เราเนี่ยกังวลมากๆก็คือ
หรอ อุ้ย ครับ
ขยะไม่ใช่ขนาดใหญ่แต่เป็นขยะขนาดเล็กที่เรียกว่าไมโครพลาสติกหรือขนาด
นี่แหละ
พลาสติกขนาดจิ๋วอันนี้แหละที่อันตรายที่มันสามารถที่จะพอมันจิ๋วปุ๊บลมพัดปุ๊บมันสามารถที่จะไปตกสะสมอยู่ข้างบนฝั่ง
ครับ อืม
บนหิมะอะไรได้เลยเพราะฉะนั้นอย่างคราวนี้สิ่งที่เราทำก็คือเราไปเก็บในตัวของหิมะด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ที่เราถ้าเราไปเจอนะคะ หิมะเราก็ไปเก็บเพื่อว่าดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีการสะสมของไมโครพลาสติกด้วยหรือเปล่า
อาจารย์เห็นไหมฮะมีไหมครับอาจารย์ได้ไปตรวจหรือยัง
นะคะ มีค่ะช่วงเราตรวจมาเบื้องต้นเราพบว่ามีนะคะแต่การสะสมอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องเฝ้าระวังด้วยเหมือนกันเพราะว่า
ครับ อ๋อ
ไมโครพลาสติกที่เรา ตรวจพบเนี่ยมันไม่ใช่แค่สะสมในหิมะนะคะในอากาศที่เราหายใจก็เจอด้วยเหมือนกัน
ครับ <laughs> ครับผม
เพราะฉะนั้นมันทุกที่เลยนะคะ
ทำยังไงดีอะครับทีนี้อยู่ยากแล้วเนี่ยอาจารย์
ใช่ ก็โลกเรามันรวนพอสมควรมากๆแล้วอะนะคะค่ะ
ครับผมมีคำถามหนึ่งนะครับบอกว่าผลกระทบที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่น้ำแข็งขั้วโลกละลายแบบนี้นะระบบนิเวศทางทะเลจะเป็นยังไงพฤติกรรมสัตว์น้ำจะเปลี่ยนแปลงไปไหมนอกจากพฤติกรรมผมว่าสุขภาพของเขาด้วยเนาะใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เรียกว่าจะมีแบบโรคพยาธิต่างๆเกิดขึ้นแบบในปลาอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหมอาจารย์ฮะ
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็จริงๆมันเป็นหัวข้ออีกหัวข้อหนึ่งที่เราไปศึกษาติดตามด้วยอะค่ะเพราะว่าช่วง
ครับ
11 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราไปศึกษาเรื่องของพฤติกรรมของสัตว์ ทะเลโดยเฉพาะปลาที่แอนตาร์กติกนะคะ
ครับ อืม
อย่างแรกนี่ที่เราพบเลยนะคะก็คือเขามีพยาธิเพิ่มมากขึ้น นะคะซึ่งจริงๆก็ไม่แปลกใจเพราะว่าพออุณหภูมิสูงขึ้นนะคะอุณหภูมิน้ำเนี่ย
อ๋อ
ที่เราวัดล่าสุดเนี่ยมัน6องศา
ครับ
6องศานี่สูงนะคะเพราะปกติมันควรอยู่ที่0องศา
ครับ
พออุณหภูมิน้ำเนี่ยมันสูงขึ้นหรืออุ่นขึ้นแน่นอนโรคอุบัติใหม่ต่างๆก็สามารถเกิดขึ้นได้ในเคสของปลาที่เราพบก็คือว่ามีพยาธิเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
พอสมควรเลย
ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เราว่าก็น่าสงสารปลานะคะเพราะพยาธิพวกนี้มันไม่ใช่แค่
อืม
เกาะอยู่ที่ตัวปลาอย่างเดียวมันก็ไปดูดเลือดปลาอะไรต่างๆ
ครับ ครับ
แล้วก็สิ่งที่เราเจอเนี่ยก็คือว่าถ้าแต่ก่อนเนี่ยอย่างที่สถานีวิจัยของ จีนนะคะ
ครับครับ
เราไปตกปลาปุ๊บเนี่ยมันได้ปลาเลยได้ปลาขึ้นมาแต่คราวเนี้ยเราไปตกปลาหรือแม้เราก็ทั้งใช้ โดรนใต้น้ำอะค่ะดูเนี่ยสำรวจเนี่ยแล้วพบว่าหาปลาเนี่ย
ครับ
น้อยมากเลยคือเพราะว่าอุณหภูมิน้ำมันสูงขึ้นนะคะมันก็คงไม่ตายไปหรือไม่ก็อพยพไปอยู่ที่ลึกมากขึ้นนะคะ
อ๋อ ครับครับ
กับอีกอันนึงเนี่ยที่เราเจอก็น่าสงสารเหมือนกันก็คือเพนกวินเพนกวินนี่เป็นมาสคอตของขั้วโลกใต้เลยใช่ไหมคะเพนกวินมันก็จะมีอยู่หลายๆชนิดนะคะซึ่งที่สถานีวิจัยที่เราไปอยู่เนี่ยจริงๆมันเจอหลายชนิดมากเลยไม่ว่าจะเป็นเพนกวินที่เขาเรียกว่าเป็นเกนตูเพนกวิน
ครับ ครับ ครับ
ชินแคปเพนกวินหรืออเดลีเพนกวิน
ครับ
แต่เชื่อไหมคะว่าที่เราไปคราวเนี้ย ส่วนใหญ่ที่เราพบเนี่ยเราพบ เพนกวินชนิดที่เรียกว่า เกนตูเพนกวินนะคะเพนกวินที่มีปากสีเหมือนจะงอยปากของเขาสีเหมือนแครอทนะคะสีส้มๆ
ครับ ครับผม ครับ
เยอะมากแต่ว่าเพนกวินชนิดอื่นเนี่ยน้อยลงไปมากสาเหตุก็เป็นเพราะว่า
มัน มันบ่งบอกเลยครับ
บ่งบอกค่ะบ่งบอกว่าเกนตูเพนกวินจริงเป็นเพนกวินที่ชอบอากาศที่ไม่ได้หนาวมาก
ว่า อ๋อฮะ
อากาศที่มันอุ่นเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกใจที่จะเจอประชากรเขาเยอะ
ครับ
ส่วนเพนกวินอื่นๆเนี่ยเขายังชอบอะไรที่มันหนาวๆเพราะฉะนั้นพออุณหภูมิเนี่ยมันสูงขึ้นเขาก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะอันนี้จะเห็นได้ชัดเลยว่าประชากรของสิ่งมีชีวิตโดยเฉพาะเพนกวินเนี่ยที่เป็นแมสคอตของที่นั่นอ่ะมันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ
ครับ อ๋อ ครับครับครับ ครับ เห็นบอกว่ามีการเก็บมูลของเพนกวิน มา
ใช่
วิจัยด้วยพบอะไรผิดปกติไหมครับอาจารย์
อันนี้เราเพิ่งเก็บมาเรายังไม่ได้มีโอกาสวิเคราะห์นะคะเดี๋ยวคงจะใช้เวลาอีกพอสมควรนิดนึงแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะมาดูก็คือดูว่า
อ๋อ ครับ
มันมีโรคหรือเปล่าเพราะแน่นอนพออุณหภูมิสูงขึ้นมันก็คงคล้ายๆกับปลาเนาะ
ครับ
นะคะปลาเราจะพบพยาธิส่วนเพนกวินเนี่ยเราอยากจะดูว่ามันจะมีโรคอุบัติใหม่อะไรหรือเปล่านะคะแล้วก็
อืม
ดูในเรื่องของการสะสมของพวกมลพิษต่างๆด้วยนะคะว่าสุขภาพของเพนกวินจริงๆตอนนี้มันดีหรือมันไม่ดีนะคะ
ครับผม แต่ที่ดูทรงๆก็คือว่าพันธุ์ของเพนกวินคือพันธุ์ไหนที่จะชอบอุ่นหน่อยก็คือจะอยู่ตรงที่น้ำแข็งละลายแต่ถ้าหากพันธุ์ที่มันชอบหนาวๆมันก็ต้องอพยพเข้าไปข้างในลึกๆอีกใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ ใช่ค่ะแต่จริงๆแล้วที่บริเวณเนี้ยมันเคยมีหลายๆพันธุ์แต่ตอนเนี้ยค่ะมันมีพันธุ์ที่มันเป็นชนิดเด่นเนี่ยอยู่พันธุ์เดียวเท่านั้นอันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวเพราะว่าไอ้พันธุ์ชนิดอื่นที่เราคิดว่ามันอพยพไปมันอพยพไปได้หรือเปล่าอันนี้มันยังเป็น question อยู่เพราะเราก็ไม่หาตัวมันไม่เจอเหมือนกันแล้วอย่างมันเราพบนะคะอเดลีเพนกวินนะคะอยู่แค่หนึ่งตัวเท่านั้นน่ะจากฝูงของที่เขาต้องไปอยู่กับตัวอื่นๆเนี่ยเป็นพันๆเป็นแสนๆตัวอย่างเงี้ยถ้าเขาเหลืออยู่แค่หนึ่งตัวเขาก็ไม่สามารถที่จะอยู่รอดได้เหมือนกันนะคะ
ครับ อืม อ๋อ ครับ ครับ อืม นั่นสิฮะอาจารย์มองยังไงพันธุ์อื่นก็เป็นอย่างนี้เหรอฮะอาจารย์
คือมันคงยังไม่ได้แบบว่าสูญพันธุ์ในที่แอนตาร์กติกแต่ตรงบริเวณใดบริเวณหนึ่งนะคะ
ครับครับ
การที่จะเจอ หลายๆชนิดเหมือนอย่างแต่ก่อนเนี่ยค่ะมันไม่ได้แสดงให้เห็นแล้วนะขณะนี้นะคะ
อือฮึ ครับนะฮะมีคนตั้งคำถามว่าประเทศไทยก็ห่างกับขั้วโลกใต้อย่างเงี้ยนะครับบอกเป็น11,000 กิโลเมตรเนี่ยแล้วก็ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันถึงประเทศไทยแน่นอนอันนี้อาจารย์ฟันธงหน่อยจริงไม่จริงใช่ไม่ใช่ครับผมใช่
ใช่ค่ะ จริงๆค่ะเพราะอย่างที่เราคุยกันอะค่ะพอถ้าน้ำแข็งละลายแล้วอะค่ะ
<laughs> ครับ ครับ
นะคะมันทำให้ระดับน้ำทะเลทั่วโลกนะคะมันสูงขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอระดับน้ำทะเลทั่วโลกสูงขึ้นประเทศไทยเราได้รับผลกระทบชัวร์ๆเลยเพียงแต่ว่าเราจะ
ครับ
ให้ความสำคัญกับมันมากน้อยแค่ไหนเราคิดว่าปีละที่มันเพิ่มขึ้น3มิลลิเมตรไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ 10ปีมัน3เซนนะคะ20 ปีมันเท่าไหร่อ่ะมัน12เซนมันก็
อือฮึ ครับ ใช่ อือฮึ
สูงขึ้นเอาการพอสมควรนะคะค่ะ
ครับผมเอ๊ะผมขออนุญาตย้อนถามเนี่ยไอ้50 เมตรนี่คือละลายทั้งหมดใช่ไหมครับเป็นตัวเลขที่คำนวณว่าละลายทั้งหมดใช่ไหมอ๋อ
ละลายทั้งหมด ใช่ นักวิทยาศาสตร์เขาทำนายไว้แต่ว่าเปิ้ลก็หวังว่ามันคงไม่ถึง
<laughs>
เร็วๆนะคะเพราะว่าถ้าถึงเร็วขนาดนั้นเนี่ยเราเองอ่ะเราจะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้อย่างแบบนี้นะคะค่ะ
ใช่ครับ นั่นสิครับผม วันนี้เราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาตินะครับสิ่งที่เราต้องตระหนักแล้วก็ต้องทำ ก่อนจะสายเกินไปนี่คืออะไรครับอาจารย์
เคือ เปิ้ลชอบบอกเสมอเลยนะคะว่าจริงๆธรรมชาติเมื่อเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่ทำให้มันกลับคืนมาได้เหมือนเดิมนะคะ
ครับ
มนุษย์เราถึงแม้ว่าเราจะฉลาดแค่ไหนมีเทคโนโลยีต่างๆแค่ไหนเนี่ยแต่จริงๆเราทำกับไม้มันเหมือนเดิมไม่ได้
ครับ
มันไม่เหมือนอย่างเคสของโควิดนะคะที่เปิ้ลชอบเปรียบเทียบอย่างเคสของโควิดเนี่ย เราเห็นแล้วใช่ไหมคะเกิดโควิดเกิดขึ้นเกิดคนเสียชีวิตเกิดคนไม่สบายเรามี วัคซีนที่จะมาช่วยแต่เคสของธรรมชาติถ้ามันเสียไปแล้วเนี่ยนะคะมันไม่มีวัคซีนไหนที่จะมาช่วยมันแล้วมันเป็นนิสัยคนด้วยเหมือนกันนะคะที่ว่าถ้าไม่เห็นต่อหน้าต่อตา
ครับ ครับ
เรายังไม่ทำอะไรใช่ไหมคะเราต้องให้เห็นต่อหน้าต่อตาก่อนซึ่งกับธรรมชาติเราไปรออย่างนั้นไม่ได้
ครับ ครับใช่ ครับ
ถ้าเรารออย่างนั้นให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วมันสายเกินไปแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นมันเลยถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะเรารู้ว่ามันจะเกิดแน่ๆตอนนี้มันเริ่มเกิดแล้วแต่มันยังอาจจะยังไม่เห็นผล
ครับ ครับ
อย่างแบบหนักแต่เราไม่ต้องการให้เห็นผลเราต้องเริ่มด้วยช่วยกันที่จะป้องกันนะคะ
อืม ครับ
เรารู้ว่าก๊าซเรือนกระจกมันทำให้โลกร้อนมันทำให้น้ำแข็งละลายมากมันเป็นไปได้ไหมที่เราจะลดมันเนี่ยลดมันอย่างจริงจังตั้งแต่วันนี้
ครับ
นะคะ สามารถที่จะช่วยกันคนละไม้คนละมือได้อย่างตอนนี้ค่ะจะเห็นว่าอย่างก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มันมาจากรถซะส่วนใหญ่นะคะเราก็หันไปใช้รถไฟฟ้ากันให้มากขึ้นได้ไหมนะคะ
ครับ อืม
หรือว่าในเรื่องของการใช้ไฟการใช้แอร์ต่างๆ
ครับ
ช่วยกันคนละไม้คนละมือเปิ้ลว่ามันสามารถที่จะช่วยลดได้
เนาะ
เราไม่สามารถที่จะหยุดโลกร้อนได้แต่เราช่วยชะลอให้มันเกิดช้าลงได้เพราะว่า
ครับ ชะลออืม
สิ่งที่เกิดตอนนี้มันควรที่จะเกิด อีก100 ปีข้างหน้านะคะแต่เราเร่งให้มันเกิดในปีนี้นะคะ
ครับ อื้อฮือฟังอาจารย์พูดถึงก็มันอยู่ในช่วงเวลาที่เราสามารถจะร่วมไม้ร่วมมือกันเพื่อที่จะชะลอได้แต่ถ้าเรายังใช้ แบบเรียกตะบี้ตะบันไม่ได้เห็นความสำคัญของเรื่องภาวะโลกร้อนเนี่ยมันจะเป็นการเร่งให้โลกร้อนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ค่ะแล้วก็จริงๆอ่ะถ้าเราไม่ห่วงตัวเราเองเนาะเพราะว่าเราเองเราก็คงมีชีวิตอยู่ไม่อีกเท่าไหร่
ครับ
30-40 ปีนะคะ
ครับ
แต่ลูกหลานของเราสิคะ
นั่นสิฮะ
เขาจะอยู่ยากขึ้นนะคะอันนี้เป็นเรื่องจริงเลยอยู่ยากยังไงอาหารการกินซึ่งมาอันดับหนึ่งอ่ะถ้าโลกร้อนอย่างนี้อาหารการกินอะไรต่างๆมันต้องลดลงแล้วมันมีผลกระทบต่อเราแน่ๆในเรื่องของการดำรงชีวิตนะคะ
อืม ครับ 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 เข้าใจครับในมีเวลาเหลืออยู่นิดนึงนะฮะอยากจะถามอาจารย์เรื่องไลฟ์สไตล์นิดนึงที่ไปสำรวจ <laughs> ที่ขั้วโลกใต้มันอยู่ยากไหมอาจารย์แบบนักสำรวจเขากินนอนกันยังไงอะไรเงี้ยอยากรู้ครับผม
ค่ะ คือจริงๆอย่างของที่จีนเนี่ยเขาไปสำรวจมาปีที่เปิ้ลไปปีนี้เป็นปีที่41
ครับ
แล้วนะคะเพราะฉะนั้นในแต่ละปีเขาก็พยายามที่จะไปสร้างซึ่งสถานีวิจัยนะคะซึ่งมันก็สร้างแบบว่าไม่ได้แบบหรูหรามากเป็นเหมือนตู้คอนเทนเนอร์เอาไปอะค่ะซึ่งชีวิตความเป็นอยู่มันก็ไม่ได้
ครับ อา ครับ
ไม่ได้ยากสักเท่าไหร่เมื่อเปรียบเทียบกับปีแรกๆที่เขาไป
ครับ
แต่ในเรื่องของการเดินไปเก็บตัวอย่างอะไรนั่นนะคะเปิ้ลว่ามันก็สมบุกสมบันเหมือนกันเพราะว่าทุกๆวันที่เปิ้ลต้องเดินนะคะเดินเวลา
อา
5-6 ชั่วโมง 7 ชั่วโมงอะนะคะแล้วก็เดินขึ้นเขาลงห้วยตรงเนี้ยแหละค่ะที่เดินไปเก็บตัวอย่างเนี่ยมันก็สมบุกสมบันเอาการทีเดียวนะคะ
อ๋อ ครับ ครับที่ผมมีข้อมูลก็คือว่าคือลมก็จะพัดแรงแบบแทบจะ 24 ชั่วโมงแต่ว่าผมเห็นภาพที่อาจารย์ส่งมาก็คือเป็นภาพที่เหมือนกับว่าไปนั่งเก็บตัวอย่างที่ตรงนั้นเป็นพื้นเหมือนพื้นดินผสมหินอะไรเงี้ยโดยที่ไม่มีหิมะเนี่ยอันนั้นลมมันพัดไหมครับไม่เห็นว่ามีภาพปลิวหรืออะไรเงี้ย
ใช่ ค่ะ ค่ะ คือ ค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดลมมันพัดแรงมากๆเราไม่แนะนำให้ออกไปเก็บตัวอย่างเพราะมันอันตรายมากๆอะนะคะ
อ๋อ เราต้องออกไปในวันที่ลมเบาๆใช่ไหม
ดังนั้นตอน ในวันที่ลมเบาๆหรือว่าถ้าเราออกไปอยู่ในช่วงออกไปแล้วลมแรงปุ๊บเราต้องหาที่กำบังเนาะค่ะ
อืม อ๋อครับครับครับ
แล้วก็ พอลมหยุดเราถึงค่อยออกมาได้เพราะว่ามันอันตรายจริงๆว่า
อืม
มันพัดแล้วก็ถ้าเกิดบางทีมีหิมะมาด้วยเนี่ย
ครับ
บางทีมันทำให้เราหลงทางเลยก็ได้นะคะเพราะว่าการมองเห็นมันอาจจะไม่ชัดเจน
ครับ ครับคิดถึงบ้านไหมครับอาจารย์ไปสำรวจ
ก็โอ้เอาคิดถึงอะค่ะเพราะว่าอยู่ที่นู่นมันมีอินเทอร์เน็ตก็จริงแต่ว่าอินเทอร์เน็ตใช้ช้ามากเลยนะคะก็
ฮะ <laughs> ครับ
ตอนนี้เราก็แหมทุกอย่างมันต้องมีอินเทอร์เน็ตเนาะพอไปอยู่ที่นู่น3
ใช่
อาทิตย์ไม่มีอินเทอร์เน็ตมันก็เป็นอีกโลกหนึ่งทีเดียวเหมือนกันนะคะไม่ต้องติดต่อกับใครค่ะ
<chuckles> นั่นสิครับเออ ครับครับแล้วจะมีโปรแกรมไปอีกครั้งไหมครับเมื่อไหร่ยังไงไหมฮะ
คือจริงๆภายใต้โครงการขั้วโลกตามพระราชดำรินะคะเราก็จะมีการส่งนักวิจัยไทยไปทุกปีอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่ามันจะเป็น
ครับผม
turn ของเปิ้ลหรือเปล่าในปีต่อๆไปเดี๋ยวก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ
อือฮึ ได้ครับผมวันนี้ขอบคุณมากอาจารย์ที่มาแชร์เรื่องราวดีๆนะครับให้เราได้เห็นถึงความสำคัญของภาวะโลกร้อนคือมันเกิดขึ้นจริงนะครับเราอาจจะคิดว่าเราไม่ได้เห็นผลที่มันแบบชัดเจนหรือว่าความแตกต่างมากแต่มันก็จะค่อยๆคลืบคลานเข้ามาถ้าปล่อยไว้ นานกว่านี้จนเกินไปเนี่ยคือบางทีมันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้มันเกิดวิกฤตในชีวิตเราจนไม่สามารถที่จะกอบกู้กลับขึ้นมาได้นะครับสิ่งที่เราทำได้ก็คือทำให้มันเกิดขึ้นช้าลงให้มากที่สุดนะครับผมถูกต้องนะครับ นะฮะ
ค่ะถูกต้องเลยค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากครับโอกาสหน้าคงได้พูดคุยกันใหม่สวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะอาจารย์เปิ้ลนะครับคุณผู้ฟังศาสตราจารย์ดรสุชนาชวนิชนะครับอาจารย์ภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเลคณะวิทยาศาสตร์และรองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยทรัพยากรทางน้ำจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับอาจารย์ไปสำรวจขั้วโลกใต้มาคุณผู้ฟังผมเชื่อว่าหลายคนก็อาจจะได้เห็นสารคดีเนาะเรื่องราวเกี่ยวกับขั้วโลกใต้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่เป็นตัวชี้วัดได้เหมือนกันว่าตอนนี้นะครับเรื่องของภาวะโลกร้อนเนี่ยมันมีผลกระทบอย่างไรบ้างแล้วก็สิ่งหนึ่งนะที่อาจารย์พูดถึงไว้ว่า ตัวขั้วโลกครับนะขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้เนี่ยมันเหมือนกับจะเป็น ถังขยะนะฮะรับผลกระทบที่มันเกิดขึ้นจากภาวะโลกร้อนต่างๆเนี่ยนะแบบนี้นะครับคือถ้ามันแบบเกิดภาวะโลกร้อนจุดที่ได้รับผลกระทบแรกๆเลยที่จะเห็นก็คือเนี่ยน้ำแข็งละลายนะอย่างขั้วโลกใต้ที่อาจารย์ได้พูดถึงแล้วก็มีภาพมาให้เรายืนยันชัดเจนด้วยเหมือนกันนะครับคุณผู้ฟังและขั้วโลกเหนือด้วยเนาะนะเอาเป็นว่าเรื่องราวแบบนี้นะครับติดตามกันได้ใน DJ อยากแชร์นะครับก็จะนำมา พูดคุยแล้วก็ฝากกันแบบนี้นะครับให้เราตระหนักถึงเรื่องของภาวะโลกร้อนเนาะที่เกิดขึ้นช่วงนี้หมดเวลาแล้วครับเดี๋ยวเราจะเบรกสักครู่นึงก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามต่อครับ
DJ อยากแชร์กับจิตรภณุ ภูมิฉัฏฐ์มงคล